และหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเมื่อมาที่ Sriayutthaya Lion Park เนี่ยคือให้ลูกได้มาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะโอ้โหนี่คุณลงไปกี่ตัวเนี่ย
ครับผม ประมาณสักแปดร้อยตัวพี่
ประมาณแปดร้อยตัว
ครับ
ซึ่งกลายเป็นว่ามันจะต้องแย่งกันกินอาหารแบบนี้แล้วมีความสุขมาก
ใช่ ครับ
เด็กทุกคนชอบครับกับการให้อาหารปลาคาร์ฟแบบนี้ เอ๊ะเมื่อก่อนอะไรอยู่ในนี้เนี่ย ตอนที่ผมมาคุณเอาปลาช่อนมาในเมซอนป่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วผมย้ายปลาช่อนไปนู่น
ย้ายปลาช่อนออกไปนู่นแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่า คุณสามารถเลี้ยงปลาได้ดีมากนะเพราะว่าปลาปริมาณเยอะขนาดนี้แต่ไม่มีปัญหาไอ้นี่มันแข็งแรงทนทานเลยนะ
ครับ ครับ
เด็กชอบมากแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเนอะ
ใช่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มครับ
นะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอ่ะเลี้ยงยังไงก็แบบว่ารองรับอาหารได้มหาศาลทั้งวันเลยดูนี่ฮะพอหลังจากให้อาหารเสร็จปุ๊บเช็ดฮะต้องเช็ด
ใช่
ทำความสะอาดมาที่นี่มันปลอดภัยเพราะมันมีความสะอาดใส่ใจตลอดเวลา นะ ดูว่ามันหิวขนาดไหน แค่นิ้วลงไปนะ ยังไงไม่มีอาหารยังยังตอดนิ้วเลยเอ้ย บ้าบออะนอนหายไปสองนิ้วเลยอะ ผมคิดถึง ลิงอูรังอูตังยังมีอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ที่ไหนอะ
นี่ครับ
อ้าวเราไปพบกับเพื่อนเก่าของเราคุณอุรังอุตังทั้งทั้งสองตัวนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ เอาละครับ คิดถึงจังเลยสวัสดีครับ
ที่พี่วิลลี่มาเนี่ย
สวัสดีครับ คิดถึงจังเลยสบายดีนะ หายเลยอ๋อคิดถึงกันโอเค สบายดีหรือเปล่าคิดถึงป่ะ อืม อ๋ออ๋อดึง ดึงมาให้คนนู้นไปไปนั่งนั่ง จำภาพเก่าได้ไหมเขาไปเรียนนวดที่ไหนมาเนี่ย เขาเคยไปเรียนนวดที่ไหนมา
เออ เฮ้ย จริงอ่ะพี่วิลลี่
แข็งแรงนะผมบอกให้นะว่าเห็นตัวเล็กๆเงี้ย
พี่เบนพี่เบน
เขาว่าแข็งแรงมาก หืม ลูกระวังโอ้โอ้คนสวยมาเนี่ย บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากจะมาถ่ายรูปนะแล้วมีรูปแบบนี้ กับลูกๆลงอินสตาแกรมนี่ผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะฮะ แต่คนนี้เนี่ยเขาจะอิจฉานิดนึงคือเขาแบบว่า คือง่ายๆเลยถ้าเกิดว่า คุณมานั่งแล้วเขาคิดถึงคุณมากเนี่ย คือก่อนที่เขาจะมาเกิดเป็นอุรังอุตังตัวเนี้ยเขาทำงานที่เฮลแลนด์มาก่อน เขาเป็นหมอนวดเก่าแล้วเขา
โอ้ย
โอ้ยมานี่โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้มานี่มานี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เอาไม่เอาโอ้ นะ โอเค ที่สุด แล้วตอนนี้พี่อรุณ มีน้องใหม่มาสองเหรอ
ครับผม
น้องใหม่มาสองชื่ออะไรบ้างอ่ะมีชื่อยัง ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อน้องกล้วยค่ะ
น้องกล้วยกับ กล้วยกับแตงโม โอ้น่ารักมากเลย อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพาไป คือตอนนี้พี่อรุณไม่อยู่แล้วนะ เราอยู่กันแค่สองคน วันนี้คือโครงการขโมยกระต่ายลูกออเดอร์มาให้ขโมยกระต่ายกลับไปตัวหนึ่งไปเราไปฟาร์มกระต่ายของเขากันดีกว่า
ไปครับ
มีให้เลือกเยอะแยะเลย จะไปก่อนนะ บอกเลยนะครับว่าถ้ามาที่นี่อย่างหนึ่งที่ลูกผมต้องชอบแน่ๆคือสวนกระต่ายซึ่งมีกระต่ายเยอะแยะมากมายให้อาหารให้อาหารให้อาหารกระโดดกันไปกระโดดกันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นี่คือ เอามาลงกี่ตัวเนี่ยแล้วมันอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ว่ากลางวันก็ลงมานี่กลางคืนก็เก็บข้างบนห้องครับ
อ๋อก็ก็จะมีที่
มีห้องข้างบนเก็บครับ
ที่ให้เขาอยู่
ครับ
ไม่งั้นไม่อย่างนั้นนี่เขาก็เขาก็กลางคืนยุงกัดนะ
ใช่
ต้องดูแล
ห้องข้างบนเป็นห้องมุ้งลวดเป็นเป็นห้องมุ้งลวดครับ
มุ้งลวดแล้วก็จะอยู่ได้ข้างในเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ นี่ถ้าคนรักชอบกระต่ายนี่มาแบบนี้นะได้เลยเนี่ย เฮ้ยกระต่ายนี่เป็นอย่างหนึ่งที่พอเราทำเพื่อรักสัตว์เอ๋ยเนี่ยต้องขอบอกว่านิยมมากๆเพราะว่าหนึ่งเลี้ยงตัวเดียวก็ได้เลี้ยงในคอนโดก็ได้กระโดดเล่นไม่ต้องเปลืองพื้นที่สองสะอาดด้วยฮะสะอาดนั่นหมายความว่า ขี้กระต่ายเนี่ยมันจะเป็นเม็ดแล้วมันกินพืชอย่างเดียวเพราะฉะนั้นกลิ่นไม่มีคุณไม่ให้ผมเล่นอะไรเลยอ่ะ ทำไมคุณอรุณคุณเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ แล้วนี่ผักอะไรเนี่ย
ใบตั้งโอครับ ใบตั้งโอแครอท กะเพรา
กะเพรา หลายคนก็คุ้นเคยกับ กะเพราไก่กะเพราหมู เคยกะเพรากระต่ายยังอ่ะ แป๊บเดียวเลยครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครจะเลี้ยงกระต่ายเนี่ยต้องเลี้ยงบนพื้นปูนแบบนี้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยมันขุดนะขุดแล้วมันทำโพรงเลยนะแล้วคราวนี้ออกลูกออกหลานกันแหลกลานเลยอันนี้เขาเขาไม่ได้ทำหมันเลยสักตัวใช่ไหม
ไม่ได้ทำครับ
อันนี้คือธรรมชาติเลย
เพราะตัวไหนที่ออกลูกเราก็เอาไว้ข้างบน
อ๋อใครใครออกลูกเขาก็เขาก็ผสมกันไปเรื่อยๆลูกออกเยอะเลยนะ
ให้เลี้ยงลูก ผมใช้ เยอะครับผมใช้ทำเป็นคอนโดกระต่ายตอนเย็นก็เก็บขึ้นไปครับ
อ่าคอนโดกระต่าย นี่คุณคัดสายพันธุ์อะไรป่ะหรือไม่เลยเอามาลงให้แบบว่าให้เด็กเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
คัดครับคัด
คัดด้วยเหรอ
ครับ
ผมว่าเนี่ยต้องมีกระต่ายยักษ์อ่ะเคยเห็นกระต่ายยักษ์ป่ะตัวเท่านี้
ครับ
เออ แต่นี่นี่คือความเชื่องของกระต่ายนะพอมีอาหารเนี่ยน่ารักมากเลยดูดิ มาดมกันน่ารักแล้วก็เลี้ยงง่าย
ใช่ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยที่จะที่จะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอคือไปเริ่มเลี้ยงจากลูกกระต่ายเลย
ใช่ เลี้ยงยากครับ
เลี้ยงยากลูกกระต่ายนี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เขาแล้วก็แบบว่า
ตายพี่
ไม่เป็นเนี่ยตายง่าย
ใช่ตาย
เนาะ ที่เนี่ยเป็นความฝันของคนเลี้ยงนกเลย
ครับ
ถ้าคุณทำกรงได้ขนาดนี้นะผมขอบอกเลยนะว่า นี่คือกรงที่ใหญ่มากแล้วเข้ามาเนี่ยมันจะมีสเปซในการให้นกบินเยอะมากเลย
ครับ ครับ
เห็นเคยตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พี่อรุณอยากมีทั้งนกแก้วใหญ่นกเล็กผสมกันอยู่หมดเลยแต่ว่า
ใช่ครับ ครับ พอใส่นกใหญ่มาแล้วนกใหญ่บางทีมัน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 มีแงบบางอะไรเงี้ยครับมัน
อ๋อนักท่องเที่ยวมาถึงปุ๊บแล้วก็นกใหญ่มาเกาะแต่งับ
ใช่แล้วเล็บมัน นก
เล็บมันคมด้วยปากมันแข็งแรงด้วยก็เป็นแผลกันก็เลยย้ายนกใหญ่ไปเก็บไว้
มันมันตัวมันมีน้ำหนักเล็บ ใช่ ด้านด้านหน้าครับ
<coughs> ด้านหน้าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นนกเล็กเพราะฉะนั้นนกเล็กเนี่ยไม่จิกเราละมันก็มาเกาะเกิดแล้วก็กินไอ้เมล็ดต่างๆนี่ดูนี่ปริมาณนกหลายร้อยตัวเลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ หลายครับ
แล้วหลายร้อยตัวยังดูหลงเหลงอยู่เลยนะ
ใช่ พื้นที่มันใหญ่จน
พื้นที่ใหญ่มากอ่ะเพราะว่ามันเตรียมไว้สำหรับนกใหญ่ให้หลายตัวไงกะว่าคุณอยากได้ไฮยาซินบินปุ๊บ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 ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ต้องลองมาดูฮะผมบอกเลยว่า มาตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่คนยังไม่เยอะดูนี่ หลังจากนี้ไปผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเป็น Talk of the Town แน่ๆที่เนี่ยหลายๆคนอยากจะมาเที่ยวแล้วก็พาครอบครัวมาพักผ่อนกันนะแล้วก็ตอนเนี้ยตอนนี้เปิดแล้วดีมาก
ครับ
สะอาดสะอ้านพื้นที่ ใช้สอยเยอะอะเยอะเลยอะหมายความว่าคุณพาเดินเที่ยวได้ตลอดเวลาเลย ผมบอกให้ว่าในฐานะที่เป็นคุณพ่อคนหนึ่ง กิจกรรมที่จะต้องพาลูกไปไปให้มันหมดแรงเนี่ยน้อยมากในประเทศไทยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
กลางคืนมันไม่นอนเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันเผาผลาญให้หมด
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็พามาเที่ยวนะครับที่นี่นะฮะต้องขอบอกเลยว่าแล้วมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เติมเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
สิงโตเยอะที่สุด
ใช่ครับ
ไลเกอร์เยอะที่สุด
ครับ
บอมีปลาช่อนอเมซอนเดี๋ยวมีฮิปโปมายีราฟมีม้าลายมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแทบจะครบเลย
ครับ
คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
ไปดูช้างโชว์ครับโชว์ช้าง
โชว์ช้าง
ครับ
นี่คือ Sriayutthaya Lion Park เนี่ยเปิดวันที่อะไรนะ
วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ครับผม
ผมเกิดเมื่อวันที่สี่
ครับ
Happy Birthday ดิ Happy Birthday ดิ
ครับครับ
คุณอรุณ
ครับครับให้ให้มีความมีความสุขมากครับ
ขอบคุณมาก
นี่เนี่ยครับอันนี้สิงโตที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ผมมาทำใหม่ครับที่เป็นกรงผสมเนี่ยครับ
อุ้ย มีทุกกรงเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่สิงโตเต็มไปหมดเลยอะโอ้โหแล้วตัวเบลเลอร์เบลเลอร์ทั้งนั้นเลยโอ้โหดูเลยนะ
นอนอยู่ครับ
โอ้ย โอ้โหพวกคุณ
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้น
นี่จะมี นี่มีช้างอยู่ที่นี่กี่ตัวกี่เชือก
เก้าครับ
เก้าเชือก
ครับ
วันเกิดผมเพิ่งผ่านมาขอช้างตัวได้ป่ะ อ่ะไปไปดูโชว์ช้างกันดีกว่า ถ้าอยากจะบอกนะครับว่าเปิดมาได้สามวันครับคุณแล้วเป็นเจ้าของแล้วมองขึ้นไปแล้วแบบว่าเฮ้ย คนมาเยอะเลยอ่ะรู้สึกไงบ้างอ่ะ
ครับ รู้สึกภูมิใจครับในสิ่งที่ว่าเราทำแล้วคนแบบสนใจคนให้ความสุขแก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวครับ
หุยดีมากเลย
ครับ
ยินดีด้วยเฮ้ยหน้ามาหน้ามาอ่ะเราเราหาที่ดูโชว์ช้างดีกว่าฮะ
เหยียบเสร็จก็มือก็นวดเบาๆนี่ครับอย่าไปตีก้นคุณพี่สิน้อง นี่ครับขึ้นขึ้นลงลงเป็นไงครับสบายไหมครับ โอเคไว้กันเอาเพื่อนเพื่อนเลยครับเอาขาเหยียบลงไป ขาหนึ่งข้างก็สองร้อยกว่ากิโลครับเหยียบแรงๆเหยียบแรงนะครับคุณพี่เดี๋ยวคนเสือบอกช้ำ
เอากระเป๋าหรือเอากล้วยลูกเอากล้วยเหรออุ้ย เอากระเป๋าหรือเอากล้วย นั่นแหละเลยไปอีกนิดนึง เออ หมดแล้วเนี่ยเข้าไปดูข้างใน หมดแล้วแกล้งกิ๊ก ขอบคุณครับ โอเค นี่คุณดูตัวนี้ดูงาก่อนฮะ บางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะให้แบบนั้นหรือบางคนอาจจะถือแล้วให้เขาล้วงไปเอง โอ้โห ทีละสามอันอีกสามอันเอาได้ไหม เหลือหนึ่ง เกลี้ยง นี่คือวิธีการให้อาหารช้างนะครับที่ประเทศไทยไทยแลนด์ขอบคุณมากส่งเสียงเป็น ขอบคุณมากนะครับ ไป อันไหนน้ำจืด
ฝั่งซ้ายน้ำจืดครับทั้งสามบ่อ
นี่น้ำจืด
อันนี้น้ำเค็ม
นี่น้ำเค็ม เอาลุยเลยลูก ปล่อยไป มาละมาไอตัวนี้มาขโมยจากที่อื่นเดี๋ยวดูมันพุ่งนะ ว้ายว้าย
เนี่ยมันก็ขาดแล้วครับเห็นไหม